ซึ่งท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขแนะนำพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยนะคะซึ่งคาดว่าจะมีคนเดินทางกลับเยอะท่านก็เลยแนะนำอย่างนี้ก่อนเดินทางสักหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ อืม
ให้เน้นอยู่บ้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องออกไปพื้นที่เสี่ยงระหว่างนั้นตรวจ
อืม
เอ ที เค หนึ่งครั้งก่อน
ค่ะ
นะคะซึ่งยังไงก็ตามแนวโน้มตอนนี้ยังเป็นยังเป็นไปตามการคาดหมายอยู่นะคะตามที่คุณหมอวิเคราะห์แล้วก็ติดตามกันถึงแม้ว่าสายพันธุ์โอมิครอนจะรุนแรงน้อยลงแต่ว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบรายเนี่ยนะคะเมื่อวานเนี่ยนะคะก็เรียกว่านะคะ
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มหกศูนย์แปด
อืม ค่ะ
ที่ไม่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยมีถึงห้าสิบสองราย
ค่ะ
นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยกำหนดแบบนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นช่วงสัปดาห์รณรงค์ save หกศูนย์แปด โดยจะเดินหน้าฉีดให้เยอะที่สุดเลยนะคะตามศักยภาพของแต่ละจังหวัดเน้นเข็มกระตุ้นให้กลุ่มผู้สูงอายุนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มคนทั่วไปตามความสมัครใจเพื่อเพิ่มการครอบคลุมเข้มนะคะในเรื่องของเข็มกระตุ้นต่างๆลดภาวะข้างเคียงแต่ว่าประสิทธิภาพยังดีนะคะส่วนภาพรวมตอนนี้ไทยก็ฉีดเข็มหนึ่งครอบคลุมแล้ว
ค่ะ
แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะทั่วประเทศไทยเรา
ค่ะ อืม
ส่วนเข็มสองก็ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เข็มสามก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะหลังพี่น้องประชาชนมาฉีดเฉลี่ย สองแสน รายต่อวัน
โอ้โฮค่ะ
นะซึ่งตอนนี้ศักยภาพการฉีดก็รับได้อะมา สองแสน จะไม่รับได้เป็นล้านเป็นล้านต่อวันนะคะนี่คือมาตรการที่ออกมาค่ะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ กรุง